บอกเขาได้นะพี่ ถ้าพี่ต้องการ
พี่ทางนั้นเดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ ระวังบูมนะครับ พี่ครับ ครับอ่า
สำนักงานชลประทานที่ห้านะครับ จะประกอบด้วยจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร และจังหวัดเลยนะครับ ส่วนสำนักงานชลประทานที่หกของเราจะประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดชัยภูมิครับ รวมทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ
โอเคได้พี่ เรียบร้อยครับอ่ะ
โอเค ต่อต่อต่อ
หนองคายบึงกาฬ สกล แต่แต่ทางนี้จะไม่ไม่มีทางนี้จะไม่มี
อันนี้ส่วนสี่ไป
อันนี้นี้ส่วนสี่ด้านเนี้ยส่วนสี่
เอาแล้วเราย้อยมาใช่ไหม
เรามาทางนี้
อันนี้ไม่ไม่เกี่ยว
เลย